บอกว่าราชา อยู่ในนิทาน จะ แสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกว่าราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเวลาก็มากมายลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอกว่าราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนัง
ทีรอบเนี้ยไม่ผิดมันได้ยินเสียง
สีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกว่าราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านทรงเป็นเราพอเพียงพักเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมา70 ปีไม่เคย แต่แล้วก็จะฟ้า ว่าที่ ไม่จะต้องทรงพักผ่อนแล้ว
ถือว่าแก้ตัวทัน เฮ้ยน้องน้อง น้องน้อง
ก้มหัวก้มหัว
น้องน้อง เมื่อยชิบหาย
ถือไว้นะครับค้างไว้กำลังสวยเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สีแสดลูกสีแสด
สีแสดสีแสด
สีแสดแถวหนึ่งแถวสอง
คิงรามาต้องไม่ติดกัน คิงกับรามาไม่ติดกัน
มันแปลผิดครับ
คิงรามาไม่ติด
สีแสดแถวหนึ่งแถวสองเป็นสีดำลูกเอาไม่ทันแล้วแล้ว เตรียมลูกเตรียมลูกเตรียมลูก เตรียมเพลงสองนะครับเพลงแรกครับได้โอเคมาก